สุดยอด ตามสุดยอด
มาสด้า 2 ซีดานใหม่ รู้มีสไตล์ ดีไซน์ชีวิตได้ดั่งใจ รองเท้ามอสโน เทรนด์ใสวัย teen AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
สุดยอด
คุณอึง มีเพลงอะไรเพราะๆสนอหูบ้างไหมบรรเลงมาเลย
อย่างงี้มันต้องเจอพิฆาตจากตูบาย
เอ้ยจะไหวไหมนะสั่นทั้งตัว โอ้ย
โอ้โห นี่เล่นนอนรอกันเลยเหรอ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ปลุกขึ้นมาฟังด้วยกันแล้วกัน
เฮ้ยติด
ฮะ ตาท่านแล้ว
ฝีมือไม่ธรรมดาเลยอะชักวันๆแล้วนะเนาะ
โธ่ แค่นี้เองก็กลัวแล้วเหรอ ถ้าอย่างนี้ มันต้องเจอเพลง ต้องลุกขึ้นสู้
ไม่ดีแค่นี้เหรออย่างนี้มันต้องเจอคมขวัญ ก็เจอเหรอ
เชิญ
ไม่มีเข่าด้วย
ร้ายกาจ ฝีมือไม่ธรรมดา เสือซ่อนเล็บชัดๆ
เชิญ
เฮ้ยเจ้าคุณปู่เป็นไรครับ
โอ้ยพลังข้าจะหมดแล้วเว้ย
พลังหมด เอ้าแล้วไงต่อนี่ยังไม่รู้แพ้ชนะเลยครับ
เฮ้ย อย่าบอก นะว่าอย่ายอมแพ้กันแล้ว
หุบปากเลยเว้ย ตระกูลไพเราะสนอรูหูของข้า ไม่เคยยอมแพ้ใครกันง่าย เตรียมตัวฟัง
ไงดีอะ เจ้าคุณปู่แพ้ประชันแล้วก็ ทางระนาดของเราต้องสูญสิ้นแน่เลย คิดดิคิดดิ สุดยอด
มา
นานา นานาพี่ยอดนานา เอ้าทำไมนานาจับไม้ระนาดได้แล้วอะ
เจ้าเอ็มนี่ไม่ใช่น้าหนอ เจ้าคุณปู่สิงห์น้าหนออยู่
แกเป็นใครวะ
แล้วไม่บอก คืออีฉันจะมาบอกว่าตอนนี้เราเจอหมาโมะแล้วเชิญท่านทั้งสองประลองกันต่อเลยจ้ะ
เฮ้ยเชเอ็ม เดี๋ยวก่อน ชะเอมคือความหวัง ของตระกูลไพเราะสนอรูหูของฉัน
ใช้ปืนสแกนหาผีเลย
เฮ้ย
เนี่ยสแกนหาเลยเนี่ยหาเลย หา
นี่บ้านฉันเว้ย
ดาวพี่
พี่ต้า ผีมันอยู่ที่ลุงเรวัตยืนตรงนี้แหละพี่เหลวไหลเลอะเทอะ ไปที่อื่นเลยไอ้พวกขี้เลื้อน
พ่อเป็นอะไรคะ
โอ้โหอยู่ดีก็ปวดเอวนี่ไม่ได้ขยับเอวมาตั้งนานแล้วด้วย
เฮ้ย มา
ใช่ เอาเอง
พ่อผีขี่หลังพ่ออยู่อ่ะ
ไอ้ลูกเราเป็นแบบเขาด้วย ขี่หลงขี่หลังมีไหนผีดูชัตเตอร์มากไปป่ะลูก
เอ้ยมาโมหายไปไหนอ่ะโอ้ย หายไปไหนอะมาโม กระดุกกระดิก
เงี้ยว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  พวกเจ้า จะมาต่อยเฮาปิกเสากะเฮายังปิกไม่ได้หรอก บักคนนี้มันยังอยู่
ยังบ่ต้องบิ๊กบ่เตื้อบ่ต้าเดี๋ยวพูดกลับตอนนี้ก็ได้ มันคือภาษาเหนือนะครับแต่ว่าหมาโมเนี่ยห้ามหนีไปไหนเลยนะครับนักสนอเนี่ยเขาบอกว่าหมาโมเนี่ยต้องกลับไปเฝ้าเสาให้ได้เลยนะครับรีฟ
เฝ้าเสา เฝ้าเสาเงี้ยหยังเฮาว่าใจผู้รักษาประตูนะ
จิ้มตามหมาโมเลยนี่โอ้ตลกไปไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเขาเคลียร์คุณอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวหมาโมก็กลับบ้านนะแม่นะไม่ต้องอยู่หรอก
อันที่จริงแล้ว เฮาก็บ่เคยได้ออกไปไหนเตื้อ เฮาน่าจะไปแอวไกลๆพ่องเนอะ
อย่าไปแอวที่ไหนไกลๆเลยนะหมาโมขอร้องเดี๋ยวก็ตามหากันวุ่นวายอีกอะนะครับพวกเราเฝ้าหมาโมเลยเร็ว
ตามมันเลย
ไปหมาโมเฮ้ยตายวะหมาโม
เจ้าคุณปู่ไม่ต้องกลัวเราชนะแน่
ทำไมแกถึงมั่นใจขนาดนั้นวะ
หนูมีอาวุธลับ ไอ้เมื่อก่อนเนี่ย นาสนอเนี่ยแพ้ขุนอ่าง ซึ่งเป็นลูกของขุนอึ่งเพราะว่านางชบาเนี่ยมันมายั่ว แต่พอยุคนี้แล้วเนี่ยหมดนางชบาไป แต่เรายังมีนางชะเอม ชะเอม มาเป็นนางตานีใช่ นี่ทำไม มันมิดชิดขนาดนี้ไอ้ภาพที่จินตนาการไว้มันทำไม ว้าวว้าวแหว่งแหว่งนิดนึงป่ะชะเอม
โธ่พี่ยอดเนี่ย เสียวสุดๆของเจเอมแล้ว ถ้าไม่ใช่เพื่อพี่ยอดนี่เอมไม่ทำเลยนะ
อุ้ยคอยังไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เป็นไรชะเอมอย่างนี้ก็อย่างนี้แต่ว่า งั้นขออย่างหนึ่งแล้วกันเอาผลไม้ไปให้
ให้ไอ้ฟันหล่อเนี่ยนะ
เยิ้มเยิ้มแบบเยิ้มเยิ้มเลย เอาให้เคลิ้มเลยให้เคลิ้มเลย ใจเย็นใจเย็นดิเอา เรียบร้อยหน่อยคุณและสตรี โอ้ แหละ โอ้ โหหนักกว่าเดิมอีก
โอ้ เฮ้ย มองใกล้ๆก็แหลมเหมือนกันนี่หว่า
แหลมอะไรแหลมอะไรไอ้หลอแหลมอะไรเตะฟันหลอเลย
ดูถูกคนนะเนี่ยเจเอม
แกคิดว่าใช้วิธีนี้ จะเอาชนะข้าได้เหรอ มันมีทาง
ไอ้สุดยอด นี่แกทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ยฮะ
ก็หนูตั้งใจจะช่วยเจ้าคุณปู่นะจ้ะ
ด้วยวิธีสกปรกแบบนี้ใช่ไหมฮะ พอ เลิกเลยตระกูลของเราเนี่ยนะ ไม่เคยใช้วิธีสกปรกแบบนี้ ถ้าจะชนะการประชันในครั้งนี้แล้วก็มันจะต้องชนะด้วยฝีมือเพียงเท่านั้น
หนูขอโทษจริงๆนะเจ้าคุณปู่คือ หนูคิดอะไรตื้นๆไปหน่อยอะแต่เจ้าคุณปู่ไม่ไหวนะไม่ทำยังไงเรา
ต่อให้ฉันต้องตายอีกรอบหนึ่ง ร่างกายของฉันถึงจะเป็นผงธุลีด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของฉัน ฉันจะต้องสู้ด้วยหัวใจ
มีดีอะไรงัดออกมาข้าไม่กลัวหรอก
แสงแห่งศรัทธา แพ้การประชันนาเป็นครั้งแรกในชีวิต
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไกลเท่าไรเราสุดยอด